เฮ้ยอะไรอะที่พื้นระวัง
เฮ้ยอะไรอะ
อย่าเหยียบพื้นอย่าเหยียบพื้นอย่าเหยียบพื้น
พวกเราอยู่ที่สูง
ขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะ
อยู่ที่สูงไว้ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้พื้นลาวากำลังมาแล้ว เฮ้ยพี่กิตทำแบบนั้นทำไมเนี่ยวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบในโรงเรียนกันนะแต่การซ่อนแอบของเราเนี่ยคือเราจะแอบเข้าไปในโรงอาหารเพื่อที่จะไปหาอะไรกินด้วย
ฮะ โอ
เฮ้ยดีดี
ได้ข่าวว่าคุณป้าแม่บ้านเนี่ยเขาทำแบบพวกสเต็กแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ไว้ตอนกลางคืนไว้กินเองด้วยล่ะ
้
โอ
แอบเอาอาหารนักเรียนมาทำแบบนี้ไม่ดีเลยเนา
้
ใช่นั่น
ะ
จริง
สิ
เอ๊ว่าแต่บ้านของเราเนี่ยเราจะนอนอยู่ในห้องนี้เลยละกันเป็นห้องเรียนประจำของพวกเราเลย
เฮ้ย นี่ไง
งั้นตอนนี้เดี๋ยวฉันขอออกไปดูข้างนอกก่อนนะว่าลุงยามเจ้าปัญหาเนี่ยเขายังอยู่หรือเปล่า
โอเค
ไปดูดิ
เฮ้
เฮ้ย ไม่มีไม่มี
มืดตื้อๆเลยข้างนอกอะ
โอ้
เฮ้ยมากจริงๆอ่ะนี่ฉันพกไฟฉายมาด้วยสว่างจ้าเห็น
อุ้ย
โอ้โฮ
ไหม
โอ้เกินสว่างเกิน
มันสว่างเกินเปล่าเนี่ย
นี่ๆๆถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปเอาอาหารเนี่ยเราต้องไป cafeteria อะไร
เฮ้ย สล็อต ทำไมประตูมันปิดอย่างงั้นน่ะ
เฮ้ยเพื่อน
โอ้ยโดนปิดตายขนาดนี้เลยเหรอต้องหาอะไรมาแงะดิ
เอ้า เฮ้ยก่อนหน้านั้นเราเข้ามาได้ อย่าบอกนะว่า
จะออกไงอ่ะ
ลุงยามดูกล้องวงจรปิดแล้วพอเห็นพวกเราเขาก็เลยเอาไม้มากั้นไว้อะ
ฮะ
ไม่นะแบบนี้เฮ้ยรู้สึกว่าคุณครูบอกว่าเขาจะไปทัศนศึกษาคุณครูกันน่ะทำให้ฉันพวกเราต้องอยู่ที่นี่ถึง24ชั่วโมง
เขารับรู้ถึงการมีอยู่ของเรา
โอ
อุ้ย
Oh my god
้
ไม่ๆๆๆๆๆๆแล้วเราจะไปที่ไหนกันดีอะเอ๊ย
ไม่
เพื่อนมีนมมีนมมีนมนมนม
เอ๊ะเอ๊ะมีนมมีนม
หิวนะ
งามอุ๊ยมีเด็กข้างห้องลืมนมไว้ด้วยแฮะฉันเก็บไว้กินดีกว่า
บูดยังเพื่อนโอ้โหมากินเนี่ยไม่ดูเลยโอ้ย
ยังไม่บูดหรอก
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะเราลองไปสำรวจห้องเรียนต่างๆก่อนนะตอนนี้เราต้องรวบรวมพวกอาหารแล้วก็
มีชีส
อ่ะฮะ
กลับไปที่ห้องเรียนประจำของเราอะ
ได้แหละ
โอเค
โอเคเพื่อน
อ้าวเอาพี่กิตเหรอสวัสดี <chuckles>
ตกใจหมดเลย
อะไรอะเห็นเป็นพัดลมหรือไง
นึกว่าลุงยาม
นายมาเปิดตรงนี้ทำไมฉันตกใจนึกว่าลุงยามเออ
โอ้
ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยพี่กิต
จุ๊บแจงในห้องนี้มีอะไรเปล่า
ไม่มีเลย
ส่วนใหญ่มีนี่กระถางดอกไม้
เราจะเอากระถางดอกไม้ไปทำอะไรอะ
ฉันเจอชีสฉันเก็บอะไรอ่ะ
เฮ้ยเผื่อเจอโจรไงเราโยนใส่โจรเลย
อุ๊ยฉันเจอน้องไก่
เออก็ เหมือนกันนะ เก็บน้องไก่มาสิจุ๊บแจงฉันว่าเราลองไปที่
เก็บแล้ว
cafeteria ดูดีกว่าเผื่อว่า
ไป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 
เราจะได้แบบเนี่ยสามารถไปเอาอาหารจากคุณป้าแม่บ้านมากินได้อะ
แล้วถ้าเราเจอลุงยามอะอุ๊ยอาหารเพียบอาหารเพียบ
โอ้โฮ เฮ้ยเยอะเลยนี่มีชีสมีชีสนี่ครับชีสใน
เฮ้ย
โอ้
มือ
อู
โฮ้
นี่ผมมีน่องไก่
เฮ้ยนมไว้น้ำ
นี่ๆมีนมมีนมมีนมเก็บนมมาเก็บนม
อู้หู
โอ้โฮเก็บคนละ3ชิ้นพอนะฉันไม่แน่ใจว่ามันมีพวกเนื้อหรือเปล่านี่ตรงนี้มีน้องไก่
เฮ้ยพิซซ่าพิซซ่าอู้
โอ้โหของกินเยอะมากอะ
โอ้โฮ มี Energy Drink ด้วย
มันมี bandage ด้วยนะเพื่อนบนโต๊ะอะแต่ฉันคิดว่ายังไม่ต้องหรอกมั้ง
เออเราจะเอา bandage ไปทำอะไรอะเราไม่ได้มารบกันเสียหน่อยเราไม่ได้มาสู้
ถูกต้อง
จริง
กัน
วิ
ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเนี่ยบอกด้วยนะ
โอเค
ยามเขาจะเห็นเราเหรอ
ฉันจะลองสำรวจรอบๆเฮ้ย
อุ๊ย ฉันได้ยินเสียงพี่กิตตด
เฮ้ยๆเพื่อนเมื่อกี้มีใครเดิน
ใช่เหรอ
ฮะ
แพลดอะ
พี่กิต
ไม่ผมไม่ทำอะไรผมไม่ได้ตดเลย
<chuckles> ถามจริง
เออ
หรือว่ามันคือเสียงกระบองไฟฟ้าของลุงยามหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ ฉันว่านะมีคนกินนมบูด
<chuckles>
ไม่น่าใช่ฉันนะ
สล็อตไงไม่เอากินมากินตะกี้ไง
เออสล็อตนมบูดหรือเปล่า
ฉันยังไม่ได้กินเลยอ่ะงั้นฉันลองกิน
อ้าว
ไม่มีอันนี้นมดี นั่น นั่นแหละตด
เฮ้ย
เออ
มาจากปากเธอแล้วล่ะจุ๊บแจงทุเรศ
ไม่ใช่นะป่าฉันไม่ได้ทำ
เอามาจากไหน
น่าเกลียดจริงๆเลยเรามาสำรวจโรงเรียนก่อน เฮ้ย ที่โรงเรียนไม่มีใครเลยจริงๆเหรอเนี่ย <gasps> โอ้
ฮัลโหล
เฮ้ย
my god
อะไร
ตรงนี้เราต้องใช้กุญแจสีแดงเพื่อที่จะเข้าไปอ่ะไม่รู้ในห้องนี้มีอะไร
หายังไงล่ะเนี่ยกุญแจสีแดงอะ
ต้องหากุญแจสีแดง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ก็ไม่รู้
ว้าย
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
เฮ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ลุงยามมาพี่ไม้ลุงยามมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยามยามยาม
เฮ้ยยาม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 
ไหนอ่ะพี่ลุงยาม
ข้างหลังฉันข้างหลังฉันโอ้
โอ้ยไอ้พวกเด็กดื้อ
อุ้ย อุ้ยยามเพียบเลยยามเพียบเลย
พวกแกมาที่นี่ทำไมแล้วใครปากระถางต้นไม้ใส่ลุงยามนั่นน่ะ
มันวิ่งหนีไปแล้วลุงยามไปหลายคนน่ะ
โอ้ยฉันจะจับพวกแก กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะแอบเข้ามาในโรงเรียนพวกเราได้ยังไง
จุ๊บแจงหนีแล้วยามมาจุ๊บแจง
ฉันก็ด้วยพี่ไม้ก็ฉันก็ด้วย
โอ้โอ้
พี่กินมานี่พี่กินมานี่
ปิดประตูไม่ได้ปิดประตูไม่ได้โอเคปิดแล้ว
ว่าไงเพื่อน
เมื่อกี้ฉันเห็นลุงยามถือกระบองแล้วก็ถือไฟฉายอ่ะ
stamina หมด
ใช่ลุง
เขาจะทุบเราทั้งสองอย่างเลยเหรอ
ฉัน
ตอนนี้ฉันกับพี่ไม้อยู่ที่ชั้นสองแล้วนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
หน้ากากหน้ากาก
เฮ้ยมีใคร
เฮ้ย
โอ๊ยแก๊สพิษแก๊สพิษ
เอวหน้ากาก เออ
ใครปล่อยแก๊สพิษ
สวยแล้วไปหาหน้ากากเลยพี่ไม้หน้ากาก
เฮ้ย หน้ากาก
จุ๊บแจงอยู่นี่จุ๊บแจงมานี่จุ๊บแจงมานี่
โอ้ย
หน้ากาก
ลุงยามเขาจะเอาเราถึงตายเหรอ
นี่ฉันเจอแล้วหน้ากากพี่ไม้ใส่หน้ากากแล้ว
หายอยู่
โอเคใส่หน้ากากแล้ว
เฮ้ยฉันเจอแล้วไอ้พวกเด็กพวกนั้นมันอยู่ชั้นล่างลุงยามเดินไปหาแล้ว ลุงยามเดินไปหาพวกพี่กิจกับพี่ไม้อะเอาพี่ไม้
ฉันใส่แล้วฉันใส่แล้ว
โอเค
พี่ไม้มาอยู่นี่ดิ พี่กิจกับจุ๊บแจงระวังนะอยู่ข้างล่าง
ใส่แล้ว
โอเค
แน่นอนอะลุงยามกำลังเดินไปเป็นขโยงเลย พวกนายใส่หน้ากากกันยัง
ใส่เรียบร้อยแล้วเพื่อน
ลุงยามเขาจะเอาเราถึงตายโอ้โหน่ากลัว
โอเค โอ้โหนั่นน่ะดิ นี่พวกเราเป็นเด็กนักเรียนอยู่ไหมหรือเป็นแค่โจรคนหนึ่ง
โอ้
พี่ไม้ถืออาวุธไว้เลยฉันจะถือ นี่
ลุงยามเอาตาย
โดนแน่
เฮ้ยแก๊สหมดแล้ว
อุ้ย
ลุง
แก๊สหมดแล้ว
อุ้ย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 ลุงยาม
มาเมื่อไหร่แล้วก็ฟาดฟาด
เมื่อกี้ลุงยามอยู่หน้าห้องฉันน่ากลัวชะมัด
เฮ้ยอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้ยกมาลุงยามอยู่ข้างล่างนี่ข้างหลังหันหลังหันหลังโอ้ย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 เฮ้ยฉันจะตีก็
อยู่ไหน อ๋อนี่ฮะหมื่นหมื่นหมื่น
ไปนี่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 
เฮ้ยหนีกัน
ทุกคนพวกเราอยู่ที่ชั้นสองนะเดี๋ยวพวกเราจะรอ
วันนี้ฉัน
พวกเราจะรออยู่ที่ชั้นสอง
ฉันอยู่ cafeteria
ลุงยามตามเข้ามาได้ด้วยเหรอ
ตีนะ เฮ้ยเฮ้ยฉันจะตีแก
มาฉันหมื่นหมื่นหมื่น
นี่เหมือน
เฮ้ย อุ้ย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 มาแล้วมาแล้ว
เอานี่ไปเอานี่ไปกินลุงยาม
ว้าย
นี่แน่
อาส
ว่าเป็น WWE เลยมวยปั้ม
เฮ้ย ไม่ได้ตอนนี้พวกมันอยู่ที่ชั้นสองพวกมันอยู่ที่ชั้นสองเรียกกำลังเสริมด่วน
ว้าย
โอ้
ช่วยด้วยเออฉันโดนตี
อะไรจะกรี๊ดขนาดนั้น
โอ้ยลุงยามเยอะจัง
กิน ขนมนมเนยก่อน
เราต้องเอาน้ำด้วยนะไม่งั้นไม่มีแรงยก
เรียบร้อย แต่เราจะต้องพันแผลด้วยอะแผลฉันหนักมากเลย เฮ้ย
ตียามไม่หยุด
ฉันเจอห้องคุณครูห้องคุณครู
ห้องโอ้โหมีอะไรมั่งในเนี้ย
เราต้องรอจุ๊บแจงก่อนไหมจุ๊บแจงเราจะเจอกันที่ห้องคุณครูนะตอนนี้ฉันเจอห้องครูใหญ่อยู่
หือ ฉันกำลังขึ้นไปห้อง2เอ๊ยชั้น2
มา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 พวกเรารออยู่ ตอนนี้ดูจากสภาพแล้วพี่ลุงยามน่าจะกำลังไล่จุ๊บแจงอย่างสนุกสนานอะ
ว้าย
สนุกสนานด้วยนะ
ของก่อนเลยเผื่อว่าจุ๊บแจงมาเขาจะได้ไม่ต้องเก็บของของเราไป
เพื่อน คือตอนเนี้ยฉันขึ้นมาแล้วอะพวกนายอยู่ไหนกันน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรรหัสอะไรอ่ะ
ฉันจำได้ว่าตรงห้อง cafeteria เนี่ยมันมีตู้เซฟอะไรบางอย่างอยู่ตรง
ว้าย
ข้างล่างเก๊ะอะ
พี่ไม้
สวัสดี
4268
4268อันนี้น่าจะเป็นรหัสเปล่า
อืม
ฉันมาแล้วฉันมาพร้อมกับเพื่อนฉันเพื่อนใหม่
คนช่วยจำหน่อย4268เราจะลองเอาไปใส่ในตู้เซฟตรงห้อง
โอเค 4268
cafeteria ดู
4268ได้เลย
โอเค
ไปๆๆๆ โอ้โฮ เมื่อกี้ที่ผ่านไปใช่ลุงไหมเนี่ย
อืมน่าจะใช่นะฉันพามา
ลุง
นี่
ด้วยอะ
ลุงไหนไหม
นี่นี่แม่นแม่น
พวกมันอยู่ในห้องคุณครูพวกมันอยู่ในห้องคุณครูเฮ้ยแอบแอบแอบ
นี่
มาดิไอ้ลุง
โอ้โฮพี่ไม้พี่ไม้
ฮะ
นี่เอาตายเลยนะนี่เอาถึง
ยกตู้เลยเหรอ
พาวเวอร์
ตาย
เอาตายเอาตายเอาตาย
ไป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 
วับปุ๊บ
เฮ้ยข้างหลังทำไมโอ้โห
4268อุ๊ยๆๆๆ
4268 4268
โอเคไปไปไป
ๆลงไปที่ชั้น2ต่อจากชั้น2ลงไปชั้น1ไปไป
โอเคโอเค
ไปจุ๊บแจงไปชั้นหนึ่ง
มีใครมาเอ๊ยโอ้โฮตามมาข้างหลังนี่หว่า
โอเคเจอแล้วเจอ cafeteria แล้วครับ
โอเคตะกิดเจอแล้วแป้งเจอแล้ว
ผมก็ว่าเสียงอะไรดังปองปองปอง น้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
คาเฟ่เทเรีย
ฮึบ กินกล้วยแล้วก็ดื่มน้ำซ
มานี่มานี่
อุ๊ย
วบ
เฮ้ยสล็อตอยู่ไหน
ฉันคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆฝั่งนู้นนะ อาคาร 1อะอาคาร1
ผมกำลัง หนียามอยู่ในห้อง cafeteria เนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอาคารหนึ่ง
เฮ้ยซอมบี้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 มาซอมบี้มาหนีหนี
เฮ้ยทำไมมีซอมบี้มาได้อะ
แล้วซอมบี้มาไงอะ
ไม่รู้อะมันมีซอมบี้มา
ฮ่าฮ่าฮ่า ในห้องวิทยาศาสตร์เรามีการทดลองซึ่งดีเลยตอนนี้ฉันจะได้เอาพวกแกมาเป็นอาหารของซอมบี้ของฉันลุงยามทำไมลุงยามเลี้ยงซอมบี้ด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อเยอะมาก
โอ้โห
ยามหันไปดูก่อนไหม
ซอมบี้เอาไปกิน โหแล้วซอมบี้คือโหดมากซอมบี้คือ
ซอมบี้อะ
เยอะ
ซอม
กระโดด
มาก
ซอมบี้ไล่โอ้โห
นี่นะเฮ้ยซอมบี้เต็มเลย
ซอมบี้ไม่สน
ซอมบี้เต็มเลยโอ้โห
โคตรเยอะ
เป็นร้อยตัวเลยเพื่อน
โอ้โห กลับเข้าห้องเรียนก่อนกลับเข้าห้องเรียนก่อนเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วเราจนกว่าซอมบี้จะหายไป
โอเค มันหายแล้วเพื่อนกลับมาก่อนกลับมาแล้ว
นี่ว่างแล้วตรงนี้ว่างแล้ว เคลียร์นะเคลียร์นะ โป๊ะ4 2 6 8เปิดประตู ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะรหัสผ่านใช้ไม่ได้เหรอ
ตู้เซฟตู้เซฟอยู่หลังนาย ตู้เซฟอยู่หลังนาย
เนี่ยมันไม่เปิดอะตู้เซฟมันไม่เปิดแสดงว่าไม่ใช่รหัสนี้
อ้าว
ชั้นสองก่อนหน้านั้นเราเจอรหัสผ่านในห้องคุณครูแสดงว่าอาจจะต้องไปหาในห้องผอเปล่า
เฮ้ยเพื่อนเปิดแล้ว4268ถูกแล้ว
โอ้
ฮะ
เอา
โอ้
จริงเหรอ
ใช่
ไปไหนไหน
ไหน
ได้กุญแจได้มาสีทอง
เฮ้ยได้กุญแจสีเหลือง เดี๋ยวนะอันนี้คือกุญแจห้อง storage key
ประตูเหลืองอยู่ไหน
แสดงว่า มันจะต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแน่ๆมันไม่ใช่กุญแจสี
เฮ้ย อะไรมา
เกิด
มัน
แดงอะ
ขึ้นอ่ะ
ซ่อมอะไรอะ
โอ้อุณหภูมิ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 
เฮ้ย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  <laughs> อุณหภูมิจะลดลงเหรอตอนนี้อุณหภูมิ
โอเคโอเคผมซ่อมแล้ว
25 มันอาจจะลดลงไปเหลือ
โอ้หิวน้ำ
3 เหลือ 2 เหลือ 1 แล้วพวกเราก็น่าจะตุยเพราะว่าเราหนาวตายแน่นอนอะ
อืม
ไม่เป็นไรผมอันนี้ละ ผมซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
มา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  ตามมาเลยตามมาเลย
เฮ้ยอะไรอะที่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
พื้นระวัง อย่าเหยียบพื้นอย่าเหยียบพื้นอย่าเหยียบพื้น
พวกเราอยู่ที่สูง
ขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะ
อยู่ที่สูงไว้ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้พื้นลาวากำลังมาแล้ว จุ๊บแจง
อ้าวแล้วนายจะลากหาฉันทำไมล่ะ
ช่วยด้วยลุงยามตามมา โอ้ย
โอ้ยพื้นลาวา
ถ้า แกต้องโดนลาวา
นี่แน่
อีก20 วิพื้นเป็นลาวาแน่นอนทุกคนขึ้นที่สูงไว้มาแล้ว
เฮ้ยลาวามาแล้วมันจะขึ้นขนาดไหนอะ
อย่ามายุ่งโอ้โหแล้วดูโอ้ยมันยังสูงไม่พอมันยังสูงไม่พอ
เดี๋ยว มีสูงนี่อีกเหรอ
ไอ้ ฉันอยู่ตรง
โอ๊ย
ตู้เย็นโอ้ยช่วยลุงด้วยช่วยลุงด้วยได้โปรดช่วยลุงด้วย
แบนเดดแล้ว ไม่ช่วยหรอกลุง
โอ้
โอเค
โอ
ย้
โอเคผมทัน
ดีนะเนี่ยฉันรอดได้
มีใครตุยไหม
หน้าลุง
ไม่ตาย
ฉันทันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกระถางต้นไม้ขอบคุณมากเลย
โอ้ยแต่ฉันเนี่ยรอดเพราะตู้เย็นนะ
ฉันนอกประตูเหมือนกัน
ไม่งั้นฉันจะตายแน่นอนอะ
แต่นายกำลังจะตายเพราะยามตอนเนี้ย
เอาล่ะตอนนี้ฉันจะลองเอา สิ่งที่เรียกว่า
อือ
storage key ไปเปิดนะบริเวณด้านนอกดูซิว่าจะสามารถเปิดได้หรือเปล่า
ในห้องเขียวๆนี่มันอะไรอ่ะ
นี่เล
exit โอ้
ยห้องสีแดงห้องสีแดงที่มันล้อมกุญแจไว้มันอยู่ไหนอะ
หาอยู่
เมื่อกี้ฉันเพิ่งวิ่งผ่านมาเองอะ
เฮ้ย ข้างหลังจุ๊บแดงข้างหลังข้างหลังพี่ไม้พี่ไม้ ถ้าฝั่งนี้เป็นห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็น storage ก็ได้นะ
ไอ้เพื่อนผมอยู่ฝั่งนี้ผมตรงประตูสีแดงอ่ะผมอยู่ตรงประตูสีแดง
เอามาดี
ประตูสีแดงเหรอโอเคพี่ไม้นายจำประตูสีแดงได้ไหมมันอยู่ตรงไหนอะ นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเราลองเอา storage key ที่เอ้ย storage key เปิด
อ้าว
ได้ด้วยเหรอ
ได้
เอาเปิดเลยนะ
กดได้เฉย
มันจะเป็นโซ่แดงทำไม
เออแล้วกลายเป็นโซ่สีแดงทำไม
เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน ข้างในมีอะไรอะเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้ปริศนา
โอ้ยยาม
โอ้ยามตีใหญ่เลย
แล้วตรงนี้ก็มีข่าวด้วยทุกคน
เอาออกไปก่อน
ข่าว
มีเด็กนักเรียนหายตัวไป ในโรงเรียนบ็อกเซียสคูล ดูเหมือนว่าถ้าใครพบเจอเนี่ย ให้แจ้งตำรวจทันทีนี่เด็กนักเรียนหน้าตาแบบนี้
โอ้
หมายความว่าอาจจะเป็นฝีมือของคุณลุงยามอย่างนั้นหรอที่จับพวกเด็กไปอ่ะแล้วเอาไปทดลองเป็นซอมบี้หรือเปล่า
ใช่
โอ้ยไม่
เออ
ไม่แน่นะลุง
โหดร้ายจังเลยโรงเรียนนี้
แล้วนี่ฉันได้
ถาม
storage key อะไรไม่รู้มาเยอะแยะเลยเนี่ย
ถามลุงยามเมื่อไหร่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยโดดอยู่เนี่ย
โอ้ย ฉันจะลองไปที่ประตูใหญ่ดูนะ
เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้
นั่นเลย
เปิดไม่ได้ยังเปิดไม่ได้อะทำไงอะ
เอา
ฉันมีกุญแจไขได้ไหมอะ
โอ้ยสวยแล้วไงเราต้องหาทางที่จะออกจากที่นี่อะมันต้องมีทางอื่นสิ
ตอนนี้ยาม
ถ้าเกิดว่า
ตียับยับ
บนดินไม่ได้ใต้ดินมีไหม
มีหรือ
เว้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้หนีออกมาก่อน
ที่ฮอลเวย์จะมีรถชน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีรถจริงด้วยมีรถจริงด้วยระวังระวังระวัง
ฮะ
โอ้
ระวังนะระวังระวังเลยตรงนี้จะมีรถผ่านระวังโอ้
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมีรถจริง
โอเคข้างหลังก็มีลุงยาม
นี่มันโรงเรียนหรือถนนกันเนี่ยเอ้ยล่อลุงเอ้ย
เพราะลุงยามไม่โดนรถชน
ดูดิ ลุงยามไม่โดนรถชน
อุ้ยอุ้ยเอา
จุ๊บแจงเราจะกล้าข้ามไปไหมเนี่ยเราไม่อยากข้ามเลยดีกว่านะรอเวลา 22วิ
เรารอดีกว่า รอสัญญาณ
หรือว่า
ไปเอ๊ะไงล่ะไงล่ะโอ
เฮ้ย
เอ้ย้เสี่ยงเหรอรู้ว่าเสี่ยง
ยข้ามถนน รอรถก่อนรอรถผ่านไปก่อน
ฉันขอลองเสี่ยงว่า
ไปเร็ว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 
วู
บืนบืนบืน
้
เออ
บืนไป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 โอ้โหมีหลายที่เหลือเกิน
ลื้นๆน่ะ ไป
รถลอย
ไป
ไปไป
รถลอยมาก
เฮ้ยแล้วรถไม่มาขวางทางขึ้นชั้น2หมายความว่าชั้น2อาจจะมีอะไรที่พวกเรายังไม่
เอาอีกไหม
ไปไป
เจออะ
เออเรียบร้อย
จริง
ไปฮะ โอ้แล้วนั่นอะไรเนี่ยชิลเกิน
อะไร
คุณลุงยาม
โอ้อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
กำลังยืนอยู่บนกระถางต้นไม้อย่างชิลๆ
เดี๋ยวเขาลงมา
กำลังฝึกยิมนาสติกเหรอครับลุง
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ให้ตายเถอะของในห้องเรียนมันกลับตาลปัตรไปหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เราต้องหาหนังสือทั้งหมด7อัน
หนังสือ
รีบหาหนังสือ7อันมันซ่อนอยู่ในห้องไหนสักห้อง
ก่อนเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะมาใครวะ
ใครมา
ฉันไม่รู้
ใครมา
เฮ้ยเจอแล้วหนึ่ง
ฮะ มีข้างล่างปะเนี่ย
หนังสือจะอยู่ในวงแท่นพิธีเหมือนเป็นแบบว่าสีแดงๆอ่ะเจอยัง
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วหนึ่ง
ในห้องครูใหญ่มีอีกหนึ่ง
อาถรรพ์
ฉันได้ยินเสียงลมหายใจ
เฮ้ยมันเป็นผีถือหนังสือ
เหมือนลมหายใจปีศาจ
หกแล้วเพื่อน หกแล้วหกแล้ว
มันเป็นผีถือหนังสือ
เป็นยังไงเหรอพี่กิตฉันขอดูหน่อยอย่าเพิ่งเก็บหนังสือนะ
เมื่อกี้ผมเจอแถวเนี้ยไปไหนแล้ววะ
ฉันเจอหนังสืออีกเล่มหนึ่งแล้วมันอยู่ตรงกลางฉันคิดว่าไอ้ปีศาจตัวนั้นมันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ
อะไร
เฮ้ย มันถือหนังสือจริงๆด้วยรีบเอาหนังสือมาให้ข้าก่อนที่ข้าจะพิโรธ
หยิบได้ไหมหนังสือ
ได้ครับ ได้ครับ
โอ้ยโอ้ย
ไปเก็บหนังสือพี่กิตไปเก็บหนังสือเก็บเลยเก็บเลย
วืบ
มันเป็นหนอนหนังสือที่อยากได้หนังสือมาอ่าน
เก็บแล้วเพื่อนเฮ้ยประตูเปิด
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
ประตูเปิด
จริงดิ
อ๋อมันครบ24 ชั่วโมงพอดีเลย
เจ้าได้สิทธิ์นั้นคำปรารถนาเจ้าจะเป็นจริง ฮะ
โอ้
มันครบ24 ชั่วโมงพอดีไงเพื่อน
ใช่
อ๋อคือ
เราต้องรีบออกก่อนนะตอนนี้24ชั่วโมงกับอีก4นาที5
งั้นเราไปออก
ไปดิไปไปไปเรา
นาที
ทางออกไหนทางออกไหน
ออกกัน
กินก่อนกินก่อนกินทุกอย่างให้อิ่ม
เฮ้ยทางออกเปิดจริงๆ
วู
เงียบเงียบ้
เย้
กลับบ้านกันเถอะ
วู้ฮู้
Good ending
Good ending
เฮ้ยเดี๋ยว เด็กที่หายไปในโรงเรียนถูกเจอว่าหิวอยู่ในห้อง storage
อ้าวเมื่อกี้เราไม่เจอนะในห้อง storage นะ วนเวียน
โอเค ก็เอาเป็นว่าเกมนี้ถือว่าน่ารักดีนะทุกคนให้เราเล่นกับเพื่อนๆแล้วก็สามารถที่จะแบบว่าโยนสิ่งของใส่คุณลุงยามได้ด้วย